สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ เฮาสิพาทุกคนมา สวนเนาะเพราะว่ามีคนขอมาว่าถ้ามันใหญ่แล้ว ถ่ายให้เบิ่งใหม่ในเด้อแล้วเฮาก็เลยได้มีเวลา ออกมาเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นเวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งพุ่นแหละเนาะเพราะว่า หาก็ได้มีเวลาทุกคนเอ้ยเพราะว่าเฮากะ ไปเวียกเนาะเพราะว่าขึ้นมาแต่สวรรค์ตอนคลิปล่าสุดกี้นี้เนาะกับหมู่นั้น แล้วเฮากะ ตื่นมาบัดนี้เฮามาบ้านเนาะ แล้วไปปั่นข้าวซอยเขาเจ้าทุกคนเลย หาก็ได้ผัก เมื่อยเมื่อยเนาะแล้วก็นี้เฮาก็ได้มา ออกสวนเนาะนี่สิให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่า ผักเฮาได้ใหญ่แล้วเนาะทุกคนเนาะแล้ว เฮาสิพาทุกคนมา ตัดผักเนาะ ตัดเอาไปขายอยู่ตลาดเนาะทุกคนเพราะว่า ผักเดี๋ยวนี้ก็ ตอนทบิดนะผักแพงแพงเนาะทุกคนแล้ว มามื้อเช้านี้ขายกะเออกะ บ่ ได้ราคาไปได้เนาะเพราะว่า ไผก็ปลูกไผก็ปลูกเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาก็ตัด ไปขายตามท้องตลาดเนาะ ไปบัดนี้เฮาสิพาทุกคนอัน ย่างเลาะสวนเฮาเลยเนาะเพราะว่า เขาจะปลูกผักไว้หลายเนาะโซนทางหลังตัวนี้ จะเป็นโซนผักกาดเนาะทุกคน ผักกาดแล้วเราก็ผักสลัดเนาะเพราะว่าผักกาดเขาจะตัดไป หลายแล้วเนาะทุกคนเนาะเขาตัดไปหลายแล้วนี่เขาก็แนมเบิ่งทางก่อนเนาะทุกคนเขาย่านล่ม ย่านล่มแล้วเจือนผักนี่ อู้วิวแคมเซโคตรงามเลยทุกคนนี่ โอ้ยมืด เนาะเพราะว่า แล้วสิไปตัดเนาะทุกคนเพราะว่าตัดแล้วเขาก็จะ เอามือขายมืออื่นเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาสิ ให้ทุกคนเบิ่งผัก ที่เขาปลูกไว้เนาะประมาณห้ากับสองทิศหรือสามทิศแหละเนาะที่เฮาบ่ได้ออกมาสวนแต่ว่ามื้อเช้านี้เฮาได้ออกมาหดเนาะทุกคนตอนหดตั้งแต่เช้าๆเนาะ แล้วผักเฮาใหญ่งามแฮง แล้วเฮาก็ ตัดไปขายเนาะ พอได้เงิน <laughs> ไปเดี๋ยวเฮาสิพาไปทุกคนเบิ่งเนาะนี่ นี่ทุกคนจะเป็นน้ำที่เฮาปลูกไว้วาง สองทิศหลังเนาะอันนี้จะเป็นผักที่ปลอดสารพิษเนาะที่เฮาใส่แต่ ขี้แบะขี้เป็ดเนาะ ขี้งัวขี้ควายนี่แหละนี่ขี้แบะก็ยังเป็นตอนอยู่เนาะทุกคนนี่ นี่เขาจะให้เบิ่งเนาะสองทิศ ที่เฮาปลูกเนาะตรงนั้นมันจะเป็นผักหอมเนาะผักก็แห้งแห้งเพราะว่าลมแห้งแล้วเธอก็จะปลูกอ่าหมักถั่วเนาะทุกคนนี่แล้วก็หมักอื้อเนาะ นี่ผักเฮาก็งามแล้วทุกคนเอ้ยบ่ได้ออกมาบ่ได้ออกสวนมาสองทิศเนาะเด้ นี่จะเป็นนี่ที่เฮาว่าว่าอัน เบี้ยมันเนาะทุกคนนี่ แล้วถ้ามี ขนานผักวางเฮาจะเอาเบี้ยมัน ไปปลูกแทนเนาะเพราะว่าเฮาตัดแล้วเฮาจะ เฮาจะบงแทนแบบนี้นะทุกคนนี่ นี่งามเด้ เพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้ออกมาตัดผักเนาะ ออกไปตัดผัก มาขาย นี่ผักเราจะใหญ่หมดเลยเนาะทุกคนนี่ทางนี้ก็จะเป็นสาวปื๊ดกับแม่ นี่เนาะ พอหดเฮากะ จะใส่ มือหดเนาะ เอาบัวหิวบัวได้ทุกคนบ่ได้ใส่ดอกใส่ได้ดอกเนาะ นี่อันนี้จะเป็นผัก ทางบ้านเขาจะเอิ้นว่า ผักน้ำเนาะทุกคนตัวนี้จะกรอบกินจะแซ่บแต่แซ่บคือกันแหละแต่แซ่บคนละแบบเนาะนี่ อู้ ตัดกัน อันนี้กะ อันนี้จะเป็นผักเทียมเนาะทุกคนนี่ ที่เราเอาหัวมันมาปลูกแล้วมันก็ใหญ่เป็นใบแบบนี้เนาะ ผักเทียมนี่ ผักบัวนี่เพราะว่าเขาจะปลูก เกือบครบทุกผักเนาะ เพราะว่า มัน เฮาจังบ่ได้ซื้อเนาะนี่จะเป็นที่ เฮาบงใหม่เนาะนี่ ดี ตัวที่เฮาบงใหม่บงหว่างเสานี้เนาะ มันจะเหี่ยว ย้ำว่าผักเฮาปลอดสารพิษเนาะ นี่ทุกคนจะงามแฮงนี่เพราะว่าผักใหญ่แล้ว ผักเฮาจะปลอดสารพิษเนาะทุกคนเพราะว่า บ่ได้ใส่หยังเลยนะ นี่ให้มันใหญ่ตามธรรมชาติเนาะ เพราะเฮาว่าง่ายๆว่าเฮา ปลูกกินเองเนาะ เด้ มื้อนี้เฮาจะมา ตัดโซนนี่แหละทุกคนนี่ นี่นะนี่โอ้ย หัวพุ่นน่ะนี่ ลงมานั่งเบิ่งนะสาวเนาะพุ่นนี่ ไปแบบนี้เฮาสิมาพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเด้ตอนที่เฮาบงใหม่บงหาก็ได้สามสี่มื้อเนาะทุกคนตัวนี้ เพราะว่าเฮาตัดแล้วเฮาจะบงแทนหั้นนะ โซนนี้เฮาหากระบงใหม่บงแทนเนาะ นี่จะเป็น ผักซีทุกคนนี่ผักซีกระลกน้ำแหน่นี่ฮะ เราก็ได้ซ้ำนี้เนาะ นี่ ดินมันจะแห้งๆน่าจะหมักถั่วเนาะ ไปบัดนี้เฮามา ตัดผักกันเลยเนาะเพราะว่าเฮาสิตัดนานนี่เนาะ ไปเดี๋ยวหน่อยสิตัดให้เบิ่งเลยเนาะตัดแล้วล่างล่างแล้วใส่ กระตาแล้วขึ้นไปห้อยเลยตื่นแล้วเศร้าเราจะ เมื่อขายอยู่ตลาดเนาะทุกคน งามแฮงนี่ นี่เนาะทุกคนเราจะ มา ตัดน้ำนี้เนาะ ตัดแล้วลงไปล่างอยู่น้ำเซ่นี่ทุกคนน้ำเซ่กัน เนาะ มื้อนี้ขออนุญาตนุ่งขาครึ่งแน่เนาะเพราะว่าเขาสิลงน้ำนี้จะหน่อย เพราะว่าใส่ขายาวมาเปียกเปียกแน่นอน ใบสีเห็นบ่ทุกคน ผักปลอดสารพิษจะใส่ตู้ได้ประมาณทิศหนึ่งก็ยังบ่เหี่ยวเนาะเสือเขาโหลดลองซื้อแล้วไปใส่เบิ่ง เพราะว่าเฮาใส่มาแล้ว นี่ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆดูนี่ งามแบบกกมัน ยังโบนาไปได้เนาะทุกคนเพราะว่ามันอ่าสิว่าว่า เฮาบงถี่ก็แม่นเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นคนบงเอง บงเองตัดเองแล้วก็เอาไปขาย ไปขายแต่แม่นเอื้อยเฮาเนาะ เฮาบ่ได้ไปขายหรอก เอาไปขายลงมาพี่มา บ่ลง นี่เนาะทุกคน น้ำหนึ่งประมาณได้ราวๆ ประมาณน้ำเท่าใดนี่
ห้าสิบพัน
ประมาณได้ห้าสิบพันเนาะคันน้ำนี่ฮะประมาณได้ห้าสิบพันทุกคนคันว่า เป็นเงินบาทก็น้ำละร้อยบาททุกคน ก็ได้ค่าขนมอยู่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปเขาตา หนาไป หนาไม่ได้เสีย หนาไม่มาดีนะ
ถ้าต้นมันบ่อันนั้นมันก็จะเป็นต้นใหญ่นะทุกคน คันใบตัวใดใบตีนมันเขาจะ แกะออกเนาะ นี่ถ้าผักอันนี้จะแสบนะทุกคนนี่เพราะว่ามันกรอบถ้ามันใหญ่เต็มโตมันจะห่อคือผักกะหล่ำเนาะ แต่นี่มันยังบ่ ใหญ่เต็มที่ว่าง่ายๆ
แม่มูเอ้ย
มาตัดผักพี่มะ
ว่า
ตัดบ่เป็นบ่
แต่ว่าเป็น กูตัดหน้า กูตัดไว้
ผักมัน จะอ่อนเนาะแบบอ่อนอ่อนแห้งเลยผักสำนียังบ่ได้คมเนาะ เดี๋ยว เอา ส่วนหลายเขาหมักนำผักสลัดไป ยำเนาะยำสลัดผมหมักไป คันว่า อันนั้นก็อาหารโปรดเขาเลยเนาะ ฮอดยามนี้มันกับเออก็เป็นราคาอยู่แต่ว่าฮอดยามตกอยู่เดือน เดือนหยังก่อนเดือนสามบ่เดือนสามนะขายบ่ดีบ่ดีบ่ดีดีนะทุกคนนี่นะทุกคน ตัดนานหนึ่งก็สิบ่แล้วเนาะบ่มีคนมาตัดซอยเว้ยมื้อนี้หาตัดแต่นานเดียวนี้
นั้นหน่อยเทิงอีกนั้นหนึ่ง
นานหน่อยเพิ่งนานหนึ่งให้มันได้ประมาณมื้อหนึ่งเขาตัดผักสลัดให้มันได้ประมาณหกเจ็ดสิบพันเนาะ
อืม
พอได้ซื้อขนมให้อาป้าถ้าใครสนใจอยากมาซื้อก็มาเลยเนาะมาหาข่อยอยู่เฮือนนี่แหละแล้วข่อยสิพามาสวนเนาะมาตัดเอาสดๆเลยนี่อันนี้ก็เอาขึ้นไปให้เป็ดเนาะทุกคนใบมันเป็ดปากเนาะเพราะว่าเขาจะขี่เหือกันเนาะทุกคนพายเหือแล้วแล้วก็จกหอยไปนำเนาะหอยกาบกี้อ่ะทุกคนเพราะว่ามันมีได้ตามเซนก็จะคนตอนนี้เฮากะได้ตัดยังบ่แล้วเนาะเพราะว่ามันเหลือใส่ยางแล้วเฮาสิลงไปล้างก่อนเนาะโก้ยอันนี้
จับส่งมาเด้อสองส่ง
นี่เนาะทุกคนแล้วเฮาก็ลงมาล้างนะแบบนี้นะ
อืม
กดเกิบออกเดี๋ยวพละหัวแตกบายจับกระตาให้เช้านี่เฮ็ดอาชี
ไปแม่ลูกไปจับกระตาไปมันหาไป
มาไว้
ไปลูกหลาไปไปสิ
ว้า
นะบ่ซื้อขนมให้กินได้
มือกัน
ล้างมือก่อนไปล้างไปไปจับกระตาไปลูกไป
ล้างมือก่อน นี่เนาะทุกคนเราจะล้างหัวมันออกเราจะหุบหุบเนาะทุกคนผักขะแยง
หลังอย่างมันหัวลำพูนมาขึ้นมา
นี่ แล้วถ้าใครอยากกินกะล้างใหม่เนาะทุกคน นี่ มาใส่กระตานี้
จับปากกาตาแน่ป้าป้าเออยางมาลูกทีลงทางแม่จะ ทีนำพยากมา
งามงามอ่อนอ่อนทุกคนค่ะจับกะฮักสับ
โอ้ยลงทะเลละ ลูกหลังน้ำพยาง
เนาะ กด แล้วเราก็มาใส่กระตาเนาะ อุ้ยปีปี
เออใส่ให้ฟังนี่มันหา
อืม
ไปปะ
อ่อนแห้งเลยทุกคนนี่ ล้างแล้วแล้วเราก็จะเอาเมื่อห้อยอยู่เฮือนเนาะทุกคน งามงาม
ก็คะแนนจริง มันในเกินตัวไหน คะแนนตัวไหน เจ๊คือกัน
หลังจากนี้เราก็ ล้างผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนแล้วเราก็จะ เกียมเมื่อเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะนี่ก็ประมาณ สี่ห้าโมงแล้วประจักเนาะ เดี๋ยว มาฮอนนี้ หน่อยก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าเจ้าบุสุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม น้องน้อยสาวลาวเด้อ คลิปหน้าพอกันไหม บ๊ายบาย